อบจ.ระยอง สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดระยอง เปิดการแข่งขันกีฬาท้องถิ่น มหกรรมกีฬาระยองเกมส์ ประจำปี 2568 Rayong Game 2025 อย่างยิ่งใหญ่ มีขบวนนักกีฬาเข้าร่วมเปิดงานกว่า 3,000 คน อบจ.ระยอง จับมือสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดระยอง เปิดการแข่งขันกีฬาท้องถิ่น มหกรรมกีฬาระยองเกมส์ ประจำปี 2568 หรือ Rayong Game 2025 Sport for Fun Sport for Excellence ซึ่งจัดขึ้นโดยอบจ.ระยอง และสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดระยอง มีนายวิเชียร แสงวงกิจ นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดระยอง นายประสานพฤกษาชาติ รองนายกอบจ.ระยอง ประธานชมรมกีฬาต่างๆ คณะกรรมการสมาคมและสอบจ.ระยอง ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการ โดยมีขบวนพาเหรดนำนักกีฬากว่า 3,000 คน จำนวน 117 ขบวน เข้าสู่สนาม แสดงความเคารพประธานเปิด และมีการแสดงดนตรี มินิคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดัง การแสดงโชว์ของนักกีฬา นักเรียนมัธยมตากสินระยอง รวมทั้งกิจกรรมรวมพลคนรักสุขภาพ เต้นออกกำลังกาย โดยผู้ร่วมเต้นกว่า 1,600 คน นำเต้นโดยครูแนน ครูสอนเต้นชื่อดัง เป็นการสร้างสีสันในพิธีเปิด พร้อมมีการจุดคบเพลิงและจุดพลุอย่างยิ่งใหญ่ เป็นการเริ่มการแข่งขันกีฬามหกรรมกีฬาระยองเกม 2025 อย่างเป็นทางการ ซึ่งมีกีฬาที่ใช้แข่งขัน 33 ชนิดกีฬา แข่งขันในทุกอำเภอ การจัดงานมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาทักษะ และสร้างประสบการณ์ในการแข่งขันกีฬา และส่งเสริมการออกกำลังกาย ห่างไกลยาเสพติด สุขภาพแข็งแรง ตลอดจนสร้างมิตรภาพน้ำใจของนักกีฬาที่เข้าร่วมแข่งขัน และความสามัคคีของชาวจังหวัดระยองอีกด้วย
กับผมพร้อมนะครับ กรรมการกีฬาสมา
ชมรมกีฬาต่างๆในจังหวัดระยอง และที่สำคัญที่สุดก็คือนักกีฬา
ในครั้งนี้นะครับขอเสียงปรบมือดังสักครั้งครับนะครับ
สำหรับนักกีฬาท่านแรกที่จะทำหน้าที่ในการถือคบเพลิงใน และในขณะนี้ไฟในกระถางคบเพลิงได้ถูกจุด
บีบแปนแปนแปนไปกับมอเตอร์ไซค์พี่จะพาน้องเศร้าบิด120เอาบิด130ไปกับ มอเตอร์ไซค์อยู่ที่ขอเฮ้ไปทางหน้าพร้อมกันเฮ้ขอเอวมาเฮ้เสียงมาด้วยเสียงบีบแปนแปนแปนจังหวะนี้นะคะขอดูท่านหายกมือขึ้นนั่งมายกหน้ามาค่ะเป็นรูปหัวใจเอาผมสั่งเรียกแบบนี้นะคะท่านขาทุกคนหาคู่แล้วทำอย่างนี้ค่ะ หาคู่แล้วทำอย่างนี้ค่ะโอเคได้คู่ยังได้คู่แล้วนะโอเค แล้ว อีกครั้งที่ โอเคที่เหลือเต้นตามเพลงมั่วผม ได้ไปหลังจากนั้นเอามือมาวางไว้ข้างหน้าอกโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายเลิศมากขอใหม่อ่ะ1 2